CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พนการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กกับหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 63 มาติดตามกันต่อนะครับว่าใน EP นี้จะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน ขงเบ้งมาช่วยเล่าปี่ ฝ่ายเล่าปี่จึงเอาหนังสือซึ่งขงเบ้งให้กำหนดมานั้นออกปรึกษาด้วยฮองตงว่าขงเบ้งบอกมาว่าจะยกกองทัพมาช่วยเราบัดนี้ใคร่ครวญดูหนังสือก็ได้หลายวันจวนกองทัพจะยกมาถึงแล้วเรานิ่งอยู่ชะนี้ก็ไม่ควรฮองตงจึงว่า บัดนี้ทหารเตียวหยิมเห็นเราไม่ได้ออกรบพุ่งก็คงจะมีใจกำเริบเราจงแต่งทหารออกโจมตีปล้นค่ายในเวลากลางคืนวันนี้เถิดเล่าปี่ก็เห็นด้วย ครั้นเวลาสองยามเล่าปี่ก็ยกทหารออกไปปล้นค่ายเตียวหยิมเป็นสามด้านเตียวหยิมและทหารไม่ทันรู้ตัวก็แตกพ่ายหนีเข้าไปในเมืองลกเสีย เล่าปี่ก็ตามไปตั้งค่ายอยู่ห่างจากเมือง100เส้น ครั้นอยู่มา2 วันเล่าปี่ก็ยกทหารเข้าล้อมเมืองลกเสียไว้เป็นสามารถฝ่ายเตียวหยิมก็มิได้ยกทหารออกรบพุ่งแต่ให้รักษาเมืองมั่นเอาไว้เล่าปี่ก็ยกทหารเข้าหักเอาด้านตะวันตกให้ฮองตงกับอุยเอียนเข้าตีด้านตะวันออกเตียวหยิมขึ้นดูบนเชิงเทินเห็นเล่าปี่ขี่ม้าเที่ยวตรวจตราอยู่แต่เวลาเช้าจนบ่าย และทหารทั้งปวงก็อิดโรยเป็นอันมากเตียวหยิมเห็นได้ทีก็เปิดประตูเมืองขับทหารออกโจมตีกองทัพเล่าปี่กองทัพของเล่าปี่ที่ล้อมเมืองอยู่ก็แตกกระจัดกระจายไปตัวเล่าปี่ก็ขับม้าหนีเตียวหยิมไปทางน้อยตามซอกเขา เตียวหยิมก็ขับม้าตามกระชั้นไปแต่เตียวหุยก็นำทัพมาถึงและช่วยเล่าปี่ไว้ได้ทัน เตียวหยิมขับม้าเข้าต่อสู้กับเตียวหุยอย่างสามารถ แต่เมื่อเงียมงันขับม้าและนำทัพหนุนเตียวหุยเข้ามาเตียวหยิมก็ชักม้าหนีกลับเข้าไปในเมืองลกเสีย เล่าปี่จึงพาเตียวหุยกลับไปค่าย เมื่อเล่าปี่ได้ทราบว่าฮองตงกับอุยเอียนยังตกอยู่กลางวงล้อมของข้าศึกเล่าปี่กับเตียวหุยจึงนำกำลังทหารไปแก้ไขฮองตงกับอุยเอียนออกมาได้สำเร็จ แล้วเล่าปี่ก็สั่งให้ทหารทั้งปวงตั้งค่ายประชิดเมืองลกเสียไว้ที่ด้านทิศตะวันออกของเมือง ฝ่ายเตียวหยิมครั้นเล่าปี่ตั้งค่ายประชิดเข้ามาเช่นนี้จึงปรึกษากับงออี้เล่ากุ๋ยเล่าชุนว่าข้าศึกรุกเข้ามาใกล้เช่นนี้จะวางใจไม่ได้จำจะให้มีหนังสือไปถึงเล่าเจี้ยงขอกองทัพมาช่วยแล้วเราจะแต่งทหารยกออกตีอย่าให้ตั้งติดได้ งออี้เล่ากุ๋ยเล่าชุนก็เห็นชอบด้วย เตียวหยิมจึงแต่งหนังสือให้คนถือไปถึงเล่าเจี้ยงแล้วจึงว่าแก่เล่าชุนว่าเวลาพรุ่งนี้เราจะยกทหารออกรบกับเล่าปี่แล้วจะทำเสียทีแตกมาข้างเชิงกำแพงเมืองด้านเหนือ ให้งออี้คุมทหารออกไปซุ่มสกัดทางอยู่ถ้าเห็นทหารเล่าปี่ไล่ตามมาจงออกสกัดตีทหารเล่าปี่มิทันรู้ตัวก็จะแตกไปเห็นจะได้ชัยชนะโดยง่ายและตัวเล่ากุ๋ยนั้นจงอยู่รักษาเมืองกับท่านช่วยกันตรวจตรากำชับทหารอย่าได้ประมาท ครั้นจัดแจงแล้วเวลารุ่งเช้าเตียวหยิมก็ยกทหารโห่ร้องออกจากเมือง เตียวหุยเห็นเตียวหยิมออกมาก็ยกทหารออกจากค่ายเข้ารบพุ่งกับทหารเตียวหยิมเป็นสามารถ เตียวหยิมก็ทำเป็นเสียทีถอยไปตามแผนที่วางไว้เตียวหุยก็ขับม้าตามไป งออี้คุมทหารซุ่มอยู่เห็นเตียวหุยไล่เข้ามาเช่นนี้ก็ยกทหารออกมาสกัดหลังไว้ เตียวหุยเข้าอยู่ในระหว่างทัพกระนาบมิรู้ที่จะทำประการใดเอาแต่ทวนปัดลูกเกาทันป้องกันตัวอยู่พอจูล่งยกทัพเรือมาถึงก็คุมทหารมาช่วยเตียวหุยเอาไว้ได้ แล้วจูล่งก็จับงออี้ได้ ส่วนเตียวหุยก็ขับทหารไล่ตะลุมบอลฆ่าฟันทหารเตียวหยิมแตกหนีเข้าเมือง เมื่อเตียวหุยได้ข่าวจากจูล่งว่าขงเบ้งมาถึงและสนทนาอยู่กับเล่าปี่แล้วเตียวหุยก็มีความยินดีจึงชวนจูล่งกลับค่ายแล้วพาตัวงออี้ไปให้เล่าปี่เล่าปี่จึงถามงออี้ว่าตัวท่านอยู่ในเงื้อมือเราชนี้แล้วจะยอมเป็นทหารของเราหรือไม่ งออี้จึงว่าข้าพเจ้าขอเป็นข้าของท่าน เล่าปี่ก็ให้แก้มัดงออี้เสียขงเบ้งจึงถามงออี้ว่าผู้ใดรักษาเมืองลกเสียอยู่ งออี้จึงบอกว่าเล่าชุนผู้บุตรเล่าเจียงมาอยู่รักษาเมืองและทหารนั้นมีแต่เล่ากุยกับเตียวหยิมซึ่งเตียวหยิมเป็นทหารเอกในเมืองเสฉวนมีฝีมือนักขงเบ้งแจ้งดังนั้นจึงคิดว่าจะทำการเอาตัวเตียวหยิมให้ได้ก่อนจากนั้นจะเอาเมืองลกเสียก็ได้โดยสะดวกขงเบ้งจึงให้ฮองตงกับอุยเอียนคุมทหารในละพันเข้าซุ่มอยู่ทั้งสองข้างทางซ้ายขวาในป่าอ้อแล้วสั่งว่าถ้าเตียวหยิมยกออกมาก็ให้กระหนาบรบโดยให้เตียวหุยคุมทหารกองหนึ่งไปสกัดอยู่ปลายทางให้จูล่งคุมทหารกองหนึ่งไปซุ่มอยู่ข้างทิศเหนือแล้วสั่งว่าแม้เราล่อเตียวหยิมให้ยกทหารไล่ล่วงพ้นสะพานออกมาก็ให้รื้อสะพานทิ้งเสียอย่าให้เตียวหยิมถอยกลับเข้าเมืองได้แล้วให้เล่าปี่กับเงียมหงันคุมทหารแอบอยู่สองฟากทางพ้นต้นสะพานออกไปทางประมาณ20เส้น ครั้นขงเบ้งจัดแจงเสร็จแล้วก็ขึ้นเกวียนน้อยแต่งตัวซอมซ่อพาทหารประมาณ30เข้าไปล่อเตียวหยิมจะให้ออกมา ฝ่ายเตียวหยิมเห็นขงเบ้งคุมทหารมาเยาะเย้ยก็โกรธ จัดแจงทหารออกไปรบเตียวหยิมจึงตกลงไปในกลของขงเบ้งและถูกจับตัวได้ในที่สุดแต่เพราะเตียวหยิมไม่ปรารถนาที่จะทำราชการอยู่ด้วยเล่าปี่อีกทั้งยังด่าว่าเล่าปี่เป็นข้อหยาบช้าต่างๆนานาขงเบ้งจึงสั่งให้เอาตัวเตียวหยิมไปฆ่าเสีย ครั้นเวลาเช้าเล่าปี่ก็เคลื่อนทัพไปประชิดเมืองลกเสีย ทหารทั้งปวงจึงตะโกนเข้าไปในเมืองเพื่อให้เล่ากุ๋ยยอมจำนนทว่าเล่ากุ๋ยก็หาได้ยอมอ่อนน้อมไม่แต่เตียวเอ็กซึ่งเป็นทหารอยู่ในเมืองลกเสียก็ตัดศีรษะเล่ากุ๋ยโยนลงไปจากกำแพงเมือง แล้วเตียวเอ็กก็เปิดประตูเมืองออกรับกองทัพของเล่าปี่ ส่วนฝ่ายเล่าชุนนั้นหลบหนีไปยังเมืองเสฉวน เมื่อเล่าปี่ได้เมืองลกเสียแล้วก็จัดแจงชาวบ้านชาวเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข มิให้ทหารผู้ใดทำอันตรายได้ แล้วขงเบ้งก็จัดแจงทหารจะยกต่อไปตีด่านกิมก๊กแต่หวดเจ้งก็ทัดทานเอาไว้ว่าขอให้งดทัพเอาไว้ก่อนด้วยเมืองลกเสียนั้นก็ได้แก่เราแล้วเมืองเสฉวนเหมือนอยู่ในกำมือข้าพเจ้าจะมีหนังสือฉบับหนึ่งไปเกลี้ยกล่อมเล่าเจี้ยงให้ยอมอ่อนน้อมแก่เรา แม้เล่าเจี้ยงยังขัดแข็งอยู่ท่านจึงค่อยยกทัพไปตี ขงเบ้งก็เห็นชอบด้วยจึงให้งดกองทัพเอาไว้ แล้วให้หวดเจ้งมีหนังสือเข้าไปแจ้งแก่เล่าเจี้ยง ฝ่ายเล่าเจี้ยงเมื่อได้ทราบเนื้อความในหนังสือของหวดเจ้งแล้วก็โกรธจึงฉีกหนังสือทิ้งเสียแล้วให้อุยหวนผู้เป็นน้องภรรยากับลี่เหยียมคุมทหาร 30,000 ยกไปรักษาด่านเมืองกิมก๊กไว้ ส่วนในอีกด้านหนึ่งนั้นเล่าเจี้ยงก็มีหนังสือขอความช่วยเหลือไปถึงเตียวล่อผู้เป็นเจ้าเมืองฮันตง เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับ ใน EP หน้ามาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ